ป้าเราตุนอาหารกันแล้วยังอ่ะ มันมีตู้ข้างล่างเป็นตุนอาหารนะ
อาหารป้าหมดแล้ว
ป้าลองมาตุนอาหารตรงเนี้ยในเนี้ยในชั้นเนี้ย
ไหน
เนี่ยเราก็เก็บ
ไม่มีอาหาร
แล้วก็มีอยู่นิดหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวนี้
ก็ของป้าหมดเลยอ่ะ หนูก็กินไปแค่ 2-3 ชิ้นเอง หาทางเข้าบ้านไม่เจอ เอ้า ตรงนี้ไง ในทางเข้าบ้านประจำโอเค เก็บอาหารดีกว่า มันมีอาหารอยู่นอกบ้านอ่ะป๋า ลองไปเก็บดู
ป้าไม่หาอยู่
หนูก็ ไปหยิบอาหารไป เก็บเบอร์เกอร์เก็บมาให้หมดหนูเก็บมาหมดแล้วเนี่ย ป้าลองไปเก็บเอาไปใส่ชั้นนะยัดใส่ชั้นอะ ข้างบนเป็นที่ตุนอาหารเนาะ โอ้ย ตุ๊ ตึงตึง
ป้าเจอตู้อะไรไม่รู้อะชา
ตึงตึงไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
มันคือตู้อะไร มันคือกระเป๋าอะไรก็ไม่รู้อะมันอยู่ใต้โต๊ะอะ
โอ้ กระเป๋าอะไรอะ
เนี่ย
ไม่รู้
กระเป๋าสีม่วง
ไม่รู้ เป็นโถหรือเปล่า ก็มีนิดหน่อยอะขนมมันเนี้ยแล้วก็มีนิดหน่อย ไม่รู้
เย้ย ทำไมป้ากลับมาที่อีกแล้วอะ ถ้าวางป้ามาทำไมอะป้าหาอาหารอยู่ เฮ้ย วางอะไรบ่อยๆเฮ้ย พอแล้ว
ป้านี่ไงอาหาร
ไหนอะ
ข้างหลัง
ไหน โหเต็มเลย โอเคไม่ไปแล้ว
ที่นี่เรามีเก็บทุนทรัพยากรอะ
ตกเลยเออ
นี่คือบวก ป้าจะไปไหนนะป้าจะนั่งเหรอ
เฮ้ยป้าแบตจะหมดแล้วชา
เอาเหรอ
เหลือ 11% แล้วป้าไปก่อนนะ
เอา บ๊ายบายค่ะ เอ้า
ไฟแดงขึ้น
วันนี้นะคะพวกเรานะคะจะมารีวิวบ้านกันนะ เย่เย่เย่นะคะ ซึ่งอย่างแรกเนี่ยคือเมื่อกี้นี้คืออะไรไม่รู้นะคะโอเคไหมอันนี้คือบ้านหลังแรกของเรานะคะ เป็นบ้านที่เราจำลองมาให้ SCP นะคะ อ๋อสวยมากคือสวยสุดๆเลย แล้วก็วางไฟอะไรพวกนี้ตกแต่งมากมายนะคะ มาที่ชั้นข้างบนค่ะ ข้างบนนี้มีชั้นวางขึ้นอยู่นะ ขึ้นมาชั้นข้างบนเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีพวกแผ่นไม้พาเลทพวกแบบพวกเศษกระดาษอะไรพวกนี้พวกไม้จุดชมวิวหรือจุดเขาจะต่อไปตรงนั้นค่ะ นี่ตอนเขาจะจุดเป้าหมายจะต่อไปตรงนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยคือจะเป็นเหมือนสะพานนะ ตรงนี้ก็คือที่ตุนอาหารนะคะ และนี่ก็คือบ้านของเราที่ยุ่งเหยิงแล้วก็วุ่นวายมากเลยนะ โอ้บายบายบ้านแสนรักของเรา เอ้ย ทิปอาจูซัม โอเค บาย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  บายบายบ้านรักของ